บอกว่าตอนนี้นี่แหละมันเป็นเรื่องของแผนการตลาดที่ตอนนี้ได้รับความนิยม
ค่ะ
การเอาเพลงเก่าต่างๆเนี่ยออกมากลับมาดึงดูดความสนใจแฟนเพลงนะคะสองค่ายยักษ์ก็
ค่ะ
แข่งกันน่าดู วันนี้ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงนะคะคุณผู้ชมก็เลยรวบรวมมาว่าเขาแข่งกันยังไง แล้วมันมีอะไรน่าสนใจอยู่บ้างเชิญค่ะ
ค่ะ
ช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าคอนเสิร์ตในรูปแบบ Restage ได้รับความสนใจอย่างสูงจากแฟนเพลงอาทิคอนเสิร์ต ยี่สิบ ปีคริสติน่า อากิล่า Queen of Dance ของเมืองไทย ที่แม้ว่าเวลาจะผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปี แต่บทเพลงเก่าๆที่เคยโด่งดัง กลับมาสร้างความบันเทิง และสร้างเม็ดเงินให้กับผู้จัดและศิลปินได้อย่างมหาศาล ขณะที่ฝั่ง อาร์ เอส ก็ได้สร้างกระแสคอนเสิร์ต Restage เช่นกัน เริ่มจากปีที่ผ่านมากับ Raptor สองพันสิบเอ็ด ที่เปิดขายบัตรหมดภายในหนึ่งสัปดาห์ ทำให้แฟนเพลงจำนวนมาก ที่พลาดโอกาสชมเรียกร้องให้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สอง และเป็นที่มาของคอนเสิร์ต Raptor สองพันสิบสอง และรอบนี้ได้เปลี่ยนสถานที่จาก Royal Paragon Hall เป็นที่ Impact Arena เมืองทองธานี ที่สามารถจุคนได้เพิ่มขึ้น อีกหนึ่งของความน่าสนใจของคอนเสิร์ตประเภทนี้ นอกจากเจ้าของคอนเสิร์ตคงหนีไม่พ้นบรรดาแขกรับเชิญที่ปิดเป็นความลับสุดยอดจนถึงวินาทีสุดท้าย และแขกรับเชิญก็มักจะเป็นตัวแปรที่จะทำให้เกิดคอนเสิร์ตประเภทนี้ในครั้งต่อไปอยู่เสมอเช่น Live Oil ที่มารับเชิญใน Raptor สองพันสิบเอ็ด และได้รับเสียงตอบรับที่ดีจนกลายมาเป็น Live Oil Happy Party Concert เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าคู่แข่งตลอดกาลของวงการเพลงบ้านเรายังคงเดินหน้าเปิดตลาดด้านนี้อย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงครึ่งปีหลังนับจากนี้จะมีคอนเสิร์ตลักษณะนี้ของศิลปินคนดังในอดีตอีกหลายคน เริ่มที่ฝั่งแกรมมี่ในสุดสัปดาห์นี้ คอนเสิร์ตอัศนีวสันต์ ยี่สิบหก ปีบ้าหอบฟาง หลังจากนั้นที่จ่อคิวมาติดๆคือคอนเสิร์ต ยี่สิบห้า ปีแบบเบิร์ดเบิร์ดของซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของเมืองไทย ธงชัยแม็กอินไตย์ ที่ณวันนี้เตรียมเปิดการแสดงถึง หก รอบ และมีกระแสเรียกร้องอย่างต่อเนื่อง และอีกหนึ่งสาวร็อกเกอร์รุ่นใหญ่ ใหม่เจริญปุระ ยี่สิบห้า ปีกับใหม่ไม้ม้วน
จะเป็นคอนเสิร์ตที่สมบูรณ์แบบ
ด้านฝั่ง อาร์ เอสหลังจบ Live Oil Happy Party Concert
ที่เราตั้งใจ ที่จะนำเสนอมาให้
ก็เดินหน้าเตรียมงานใหญ่ที่สร้างเซอร์ไพรส์ทั้งวงการ
ทุกท่านนะครับให้การสนับสนุนแล้วก็
เมื่อดึงตัวอดีตนักร้องดังในสังกัดที่ปัจจุบันอยู่ในฝั่งของแกรมมี่ อย่างเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์มาแถลงข่าวคอนเสิร์ต ได้เวลาเจมส์ โดยนางภัทรวดีพิทยกุล ผู้อำนวยการฝ่ายคอนเสิร์ตและอีเวนต์ บริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนกล่าวว่า การนำนักร้องกลับมาแสดงคอนเสิร์ตอีกครั้ง นับเป็นภาพที่แฟนเพลงยังต้องการย้อนกลับไปสู่ความประทับใจในยุคนั้น จึงเกิดเป็นคอนเสิร์ตของนักร้องในช่วงยุคทีนไอดอลของ อาร์ เอส ที่จะมีอย่างต่อเนื่องจากนี้ไป
ต้องเดินด้วยเพลง คือพี่รู้สึกว่าเพลงอะค่ะมันมันเป็นสิ่งที่ ความทรงจำพูดถึงความคิดถึงดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำคอนเสิร์ตเนี่ยเรามีเพลงที่เป็นตัวหลักในการวางสคริปต์โครงสร้างงานทั้งหมด เพราะฉะนั้นยากไหมไม่ยาก แต่ต้องเลือกให้ถูกใจ ตอนนี้ยุค เก้าสิบ มันกลับมา คือต้องพูดถึงว่าความพร้อมทั้งศิลปินและคนดู พอดีเวลาจังหวะมันพอดีกัน คือวันนี้คนกลับมา ชอบหรือคิดถึง เพลงในยุค เก้าสิบ ศิลปินเองก็พร้อม เพราะฉะนั้นสองอย่างมันมาจอยในเวลาเดียวกันที่ลงตัว มันเลยทำให้ อาร์ เอส เนี่ยเกิดคอนเสิร์ตอันนี้ขึ้นมา
นับว่าน่าจับตามองอย่างยิ่งว่าในแต่ละคอนเสิร์ตจะมีใครมาเป็นแขกรับเชิญและแฟนเพลงต่อจากนี้จะได้สนุกสนานกับศิลปินคนโปรดในอดีตอีกครั้งหรือไม่แต่ที่แน่ๆงานนี้ศิลปินที่ขึ้นคอนเสิร์ตโกยเงินกันไปคนละ หกถึงเจ็ด หลักและบริษัทที่จัดก็มีรายได้เข้าเป็นเม็ดเงินหลักสิบล้านบาท ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง ที เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
อื
ดูไปยิ้มไป
ม
ค่ะวัยเราทั้งนั้นเลย
นี่แหละ คุณผู้ชมคะ
ยุคเก้าศูนย์
ทั้งหมดนั้นเป็นช่วงที่เราสามคนกำลัง วัยรุ่นหัวเกรียนแหละ
ใช่มายุคนี้เราก็เป็นวัยทำงานที่พอจะมีเงินไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตบ้างอะไรบ้าง
ครับผม อืมมันก็เลยทำให้นี่ไงประสบความสำเร็จกัน
อืมนะ
ค่ะ
ครับผม
คะอ่ะมาก็ตามดูกันอย่าลืมนะคะใครซื้อบัตรอะไรไปก็เตรียมร่างกายให้พร้อม
ค่ะ
ครับ
นะคะจะได้สนุกเต็มที่
ครับ
แต่